สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับเคาะแล้วห้าว่าที่กกปปช วัชรพล สุวณาตามคาดเตรียมส่งสนชเห็นชอบนะครับ เมื่อเวลา สิบสามจุดสามศูนย์ น วันที่ สิบเก้า ตุลาคม ห้าแปด ครับที่รัฐสภาในการประชุมคณะกรรมการสรรหากรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติปปชนะครับ โดยคณะกรรมการสรรหามีจำนวนทั้งหมดสี่คนประกอบด้วย นายนุรักษ์มาประณีตประธานศาลรัฐธรรมนูญเป็นประธานที่ประชุมพร้อมด้วยนายวีรพล ตั้งสุวรรณประธานศาลฎีกา นายพรเพชรวิชัยชนชัยนะครับวิชิตชนชัย ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติสนช และนายวิษณุเครืองาม รองนายกเป็นกรรมการสรรหาได้ประชุมเพื่อพิจารณาเลือกตั้งผู้สมควรได้รับการเสนอ ชื่อให้เป็นกรรมการปปช จำนวนห้าคนจากผู้เข้าร่วม เข้ารับการสรรหาทั้งสิ้น ห้าสิบเก้าคนนะครับ ทั้งนี้ประชุมใช้เวลาสรรหาประมาณหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีนะครับ จึงมีมติเลือกหนึ่งนายวิทยาอาคมพิทักษ์อดีตกรรมการตรวจเงินแผ่นดินสอง นางสุวรรณา สุวรรณจูฑะปลัดกระทรวงยุติธรรม สามพลตำรวจ เอกวัชรพล ประสารราชกิจนะครับอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจ แห่งชาติ นายสุรศักดิ์คีรีวิเชียรนะครับ อดีตอธิบดีผู้พิพากษา ศาลอาญากรุงเทพใต้นะครับและห้าพลเอกบุญ พลเอกบุญวัฒน์เครือหงส์นะครับ อดีตผู้อำนวยการสำนักงาน ตรวจสอบภายในกองทัพบกนะครับ ให้เป็นผู้ได้รับการเสนอชื่อเป็นกรรมการปปช.โดยผู้ที่ได้รับเลือกจะต้องได้คะแนนเสียงไม่น้อย กว่าสองในสาม ของจำนวนกรรมการสรรหาทั้งหมดเท่าที่มีอยู่โดยขั้นตอนจากนี้กรรมการสรรหา จะนำรายชื่อผู้ได้รับการเสนอชื่อเป็นกรรมการปปช.ทั้งคนทั้งห้าคนนะครับเสนอต่อ ประธานสนช.เพื่อให้ประชุมสนช.ให้ความเห็นชอบต่อไปนะครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับบรรยากาศการลงคะแนนและคณะกรรมการนะครับสรรหา เป็นไปอย่างเข้มข้นมีการลงมติกันหลายรอบโดยเฉพาะการลงมติเลือก พลเอกบุญยวัฒน์ที่ กรรมการสรรหาต้องลงมติถึงเจ็ดครั้งจึงได้คะแนน ถึงสองในสามหรือสามคะแนนนะครับโดยทำคะแนนขับเคี่ยวมากับนายชำนาญ ทวิวันพงศ์ครับอดีตประธานศาลอุทธรณ์ภาคเก้าและนางชุติมาบุญยประภัสนะครับปลัดกระทรวงพาณิชย์ ก่อนที่พลเอกบุญยวัฒน์จะเบียดทำคะแนนชนะในรอบที่เจ็ด ขณะที่นายสุรศักดิ์คีรีวิเชียร ต้องลงคะแนนสี่รอบจึงได้คะแนนสองในสามส่วนพลตำรวจเอกวัชรพล ซึ่งเป็นตัวเต็งที่จะได้รับการคัดเลือกนะครับต้องลงคะแนนถึงสองรอบถึง จะได้คะแนนครบสองในสามขณะที่นางสุวรรณา สุวรรณจุทะนะครับ ที่เป็นตัวเต็งอีกคนลงคะแนนแค่รอบเดียวก็ได้คะแนนถึงสองในสาม หรือสามคะแนนนะครับรวมถึงนายวิทยาอาคมพิทักษ์ที่ลงมติเพียงรอบเดียว โดยได้คะแนนสูงสุดสี่คะแนนนะครับ